รถจากอัลสตอม 4229 ครับเป็นรถหุ้มเกราะหายไป 3 ปีวันนี้กลับมาแล้ว ทำขบวน 985 นะครับรถสินค้าห่อวัตถุด่วนเดินทางไปสุไหงโกลก เมื่อวานทำขบวน 169 นะครับไปไม่รอด จอดตายอยู่ที่ศาลายา วันนี้กลับมาแล้ว เมื่อวานตายวันนี้ฟื้น กลับมาทำขบวน 985 นะครับ เป็นรถหุ้มเกราะวิ่งลงใต้หายไปอยู่ 3 ปี เห็นเขาว่าอย่างนั้น วันนี้ก็กลับมาแล้วเขากลับมาแล้วครับ กลับมาไม่ได้สมบูรณ์เมื่อวาน ยังอ่อนๆแอดๆอยู่ กะว่าจะโชว์พลังซะหน่อยทำขบวน 169 ไปไม่ถึงไหนนะครับ ปรากฏว่าไปจอดตายที่ศาลายาเท่านั้นแหละ ก็เลยพากันกลับมานะ ตอนนี้จอดรอขนของขึ้นรถแล้วก็ทำขบวนออกนะครับขนของนานอยู่เหมือนกัน อัลสตอม 4229
นี้ได้วรจักร อันตั้ม
ตอนนี้ทีมงานเขาก็
4229 นะเพิ่งออกวาระหนักมานะฮะ
ทำการขนย้าย สิ่งของห่อวัตถุด่วนทั้งรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะเอาขึ้นรถ
หายหน้าหายตาไป3 ปีแล้วนะฮะ เมื่อวานก็ได้ทำขบวนรถเร็วที่ 169ไปนะไปแค่ศาลายานะ
ไม่เอี่ยมเลยนะครับ422นี่ก็ไม่เอี่ยมเหมือนกันแต่ก็ไปไม่รอด
วิ่งไปแค่ศาลายานะฮะตายนะ
ตอนนี้ของทยอยขึ้นนะแต่ไม่รู้จะจอดนานเมื่อไหร่
วันนี้ก็ กลับมาทำ985อีกนะดูว่าวันนี้จะไปถึงไหนนะถือว่าไป ถึง
ตอนโยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นครับ1 2 3อึ๊บอ้าโอ้รถใหญ่ด้วยนะ ทยอยขนกันขึ้นนะเดี๋ยวก็คงออกจากบางซื่อแล้ว ออกมาแล้วนะครับขบวนสินค้าที่ 985
อะไรกันมาแล้วฮะ
กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ เป็นรถอัลสตอมหุ้มเกราะ 4229 นะฮะเมื่อวานหัวตายที่ ศาลายา
เอาเร็วเราเร่งหน่อยเร่งหน่อยจะบัง
แล้วก็มีขบวนสินค้าโดย QSY ตามหลังมาด้วย นี่กำลังเลื้อยมานะครับ ส่วนข้างๆเป็น QSY ทำขบวนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์
แข่งกันมา
ใครจะถึงก่อนกันนะแน่ๆแล้ว4229มาก่อน ย่อมถึงก่อนนะครับ ไม่เอี่ยมเลยไม่เอี่ยมเลย ล่องใต้แล้วครับ
เอาขยับทำไมวางมือเฉยๆ โอ้ย สั่นๆพี่ก็
รถบนท1065คันสุดท้ายครับเป็นรถนอนชั้น2โอ้โหอัดควันเต็มที่เลยครับ เร่งส่งนะฮะ
ไปแล้วครับ
ขบวนสินค้า985โดยอัลสตอม4229หายไป3 ปีวันนี้เขากลับมาแล้วครับ
วันนี้น่าจะไม่มีปัญหาแล้วมั้ง
คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอีกแล้ว Take Photo ถ่ายไปเรื่อยรายงานครับ